กับในช่วงนี้ครับช่วงสรรสร้างสวยนะครับวันนี้เราจะได้มีโอกาสพบกับแพทย์หญิงดารินม่วงไทยศัลยแพทย์ตกแต่ง The SIB Plastic Surgery ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยงามมากสาวๆหลายคนจะต้องรอช่วงนี้เพราะช่วงนี้จะทำให้ทุกคนสวยแบบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
ถูกต้อง ฉันหนึ่งคนแล้วล่ะเป็นเบอร์หนึ่ง
อ้าวไม่พลาดใช่ไหม
ไม่พลาดเพราะอายุขนาดนี้ต้องเข้าค่ะ
จะบอกว่าคุณหมอตอนนี้เรานั่งอยู่หน้าตึกคุณหมอเลย
อ่
ใช
นะอันนี้คือสมั
่
า
ยก่อนเดี๋ยวคุณหมออยู่ตรงทองหล่อนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ตรงพระรามเก้าแล้ว
อือหือ
แม่จะบอกว่าไปตอนแรกนึกว่าโรงพยาบาล
อืม
อยากจะขออนุญาต
เรามีแผนจะทำเป็นโรงพยาบาล
ค่ะ
ว้
โรงพยาบาลด้วย
ค่ะใช
าวเพราะสถานที่แบบว่าโอโถงรองรับลูกค้าได้แบบเพียบ
่ ใช่ค่ะ
ครับแอบถามนิดนึงคุณหมอเปิดมาบริการกี่ปีแล้วครับ
โอ้
เข้าปีที่17แล้วค่ะ
ปาดปาด
โอ้
ใช่
ปาดอุ้ยอายุเท่าฉันพอดีเลยอ่ะ
มีปีนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพ VTR ให้คุณหมอเล่าเรื่องดีกว่าว่า The SIB Plastic Surgery ทำอะไรมาบ้างครับ เชิญเลยครับอ่ะนี่ด้านหน้าตึกเลยครับ
หน้าตึกนะคะ ก็ของเราเนี่ยเป็นศูนย์ศัลยกรรมครบวงจรค่ะ ดูแลตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะ อันนี้ก็เป็นโซนต้อนรับนะคะ
ครับ
ว้าวตรงนี้สวยมาก
ใหญ่มากอุ้ยห้องเยอะมาก
มี Facial and Body Design นะคะ
โอ
อ๋อแบ่งเป็น
อันนี้ห้อง
้
ชั้น
ผ่าตัดค่ะ ห้องผ่าตัดเราเนี่ยมาตรฐานระดับโรงพยาบาลเลย
โอ้
ครับ
นะคะนี่ห้องพักฟื้น
อลังการ
อือหือ
ห้องตรวจค่ะ
ครับ
แล้วก็ของเราจะเน้นในเรื่องของนวัตกรรมที่ทันสมัยนะคะ
ครับ
การผ่าตัดในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ มันเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีที่ลดความบอบช้ำ สามารถกลับไปทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการผ่าตัดค่ะ
โอ
อ๋อ
มีทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย
้
แล้วก็ของเรามันเป็นการบริการครบวงจรจริงๆค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็ทำเสริมหน้าอก
อุ้ยซิลิโคนสวย
บริการเด่นของเราก็จะเป็นในเรื่องของการเสริมหน้าอก การผ่าตัดดึงหน้าปรับรูปหน้านะคะ
ค่ะ
ปรับโครงหน้ารวมไปถึงในเรื่องของปลูกผม anti aging แล้วก็
อือหือ อืม
body design ค่ะ ดูดไขมันตัดหนังหน้าท้อง
อ๋อ
เสริมจมูกทำตา
ครบเลยอ่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้
ใช่ครบวงจรเลย
เรียกโอ้ยออกรายการมากมายเลยอะคุณหมอ
ใช
อยู่ในวง่การมา
ค่ะ
อืม
17 ปีแล้วเนาะเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ได้รับรางวัล
ค่ะ
award มากมายเลยค่ะ
โอ้รางวัลเพียบ
มีรางวัลเด่นๆอะไรบ้างคุณหมอคะ
รางวัลโดยส่วนใหญ่เป็น งานออกแบบหน้าอกที่ได้
อืมค่ะ
คลินิกที่ได้รับความนิยมในเรื่องของการเสริมหน้าอกดีเด่นค่ะ
ค่ะ
โอ้
ใช่
อุ้ยนี่เทียบเท่ากับ
เราจะใช้เป็น
ต่างประเทศได้เลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเราต้องใช้นวัตกรรมเข้าสู้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
โอ
แล้วเป็นการผ่าตัดผ่านกล้องเนาะแล้วก็การใช้
้ โอ้
3D ในการดีไซน์รูปร่างและใบหน้านะคะ
อืม
โอ้โห
ใช
เรียกได้ว่าตอ่นนี้นวัตกรรมตัวใหม่คือไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีแล้วไทยที่
โห นี่ที่จะบอก
ถูกต้อง
ไทยก็ทำได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ที่แบบว่าเออเห็นในVTR สาวๆหุ่นดีๆนี่คือแบบ
อยากใช่ไหม
ที่นี่เท่านั้นเลย
ใช่ไหมคุณหมออย่างนี้ต้องตัดเท่าไหร่อะคะได้กระเป๋าอะ
โอ้โห เตรียมแล้วนะคุณหมอต้องใช้แรงเยอะนิดนึงนะในการกระซวกใช้คำว่ากระซวกออกมาได้
อาจจะทำรอบเดียวไม่ได้หรือเปล่าคุณหมออาจจะต้องตัดหลายรอบ
อันนี้คือการทำอะไรคุณหมอ
<laughs> ผ่าตัดดึงหน้าค่ะ
อ๋อดึงหน้าอุ้ยหน้า
ใช
อุ้ย
คุ้นๆนะอ๋อ
่
อุ้ยหน้าคุณหลายคนนะเนี่ย
อุ้ยเปลี่ยนอายุนี่เกือบ20 ปีแล้วคุณหมอ
ใช่ค่ะต้อง
อันนี้คือหน้าท้องไม่ด้วยเหรอฮะผ่าตัดหน้าท้องอ๋อ
ตัดหนังหน้าท้องค่ะ
อ๋อพะ
ต้องบอกว่าการผ่าตัด
สามารถได้ด้วย
ค่ะ
ดึงหน้าในปัจจุบันเนี้ยได้รับความนิยมสูงมาก
โอ้ โอ้ my god
โอ้โห
เดี๋ยวคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอนี่คือหนัง
ๆแผลเนียนกริบค่ะ
ไขมัน
หน้าหรือว่าอะไรฮะที่
<laughs> หนังหน้าท้อง
หนังท้องเอาหนังอุ้ยเป็นแผ่นอย่างนั้นเหรอ
มอส
ใช
โอ้แม่เจ้าดูแล้วไม่อยากอ้วนเลย
่ <laughs>
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยตัดได้เยอะมากโอ้ยขนาดนี้เหรอ
ขนาดนี้เลยเหรอ
คุณหมอหนูอยากทำ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วทาคากิโนะผอมได้ขนาดนี้แล้วก็ตกงานแน่ๆเออ
ทำไมอ่ะเขาเป็นคากิโนะสวยก็ได
เอาสวยอ๋อสวยได้เรื่องไม่เป็นสายตลกใช่ป่ะอ่ะเรามาพูดนิดนึงว่าคุณหมอก็คือทำเกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่งเรียกว่าครบวงจรเลยแต่
้โอ้ เออ
ใช่ค่ะ
ว่าที่โดดเด่นมากๆเลยที่เป็นเคสแบบเกือบ100เคสเลยคือเรื่องการทำศัลยกรรมหน้าอกครับคุณหมอ
ใช่ก็หน้าอกของเราเนี่ยก็จะครบวงจรทั้งหมดเลยค่ะตั้งแต่เสริมหน้าอกลดขนาดหน้าอกยกกระชับงานแก้ต่างๆนะคะ
ค่ะ
โอ
อือหือ
แล้วก็จ้ริงๆน่าจะเหยียบแสนแล้วค่ะ
เหยียบแสนคน
ใช
โอ้โห
โอ้โห
่
ฮะ
จริงป่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
เหยียบแสนคน
ผ่าตัดเป็นโรงงานเลยอ๋อ
17 18 ปีแล้ว <laughs> ใช่
สิโอ้ใช่โอ้โห แปล
17
ค่ะ
ว่าไม่แม่เขาทำดีไงแล้วบอก
ปีหารแสนคน
ใช
โอ
ต่อ่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาทำต่อเนื่องคุณหมอถามนิดนึงตอนนี้นวัตกรรม
้
อือหือ
ตัวล่าสุดที่เป็น ตัวซิลิโคนเนี่ยเขาใช้นวัตกรรมอะไรครับที่แบบได้รับผลตอบรับดี
ซิลิโคนปัจจุบันก็จะเน้นในเรื่องของความยืดหยุ่นพัฒนาในเรื่องของผิวที่ลดในเรื่องของพวกพังผืดหดรัด
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
แผลผ่าตัดมันจะเล็กลงมากๆค่ะ
สมัยก่อนจะคือเริ่มจากรักแร้แล้วตอนนี้มาใต้
อือหือ ใต้ราวนม
ฐานนมแล้วเป็นแล้ว
ใช่
อืม
ต่อไปแล้วตอนนี้ก็คือยังเป็นอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะแต่ว่าปัจจุบันก็จะมีในเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องการใช้กรวยเข้าช่วยในการผ่าตัดเพื่อให้แผลมันเล็กแล้วก็โอกาสเกิดพังผืดหดรัดน้อยลง
อ๋อ ครับ อ๋
โอ
นะคะ
อ
โดย้ส่วนใหญ่จะมีวิวัฒนาการ2รูปแบบคือ 1เทคโนโลยีการผ่าตัดกับอันที่
ครับ
อืม
2คือเทคโนโลยีของวัสดุที่ใช้ในการผ่าตัด
โอ
อืม
้
คุณหมอแล้วคนอย่างที่แบบเคยทำแล้วแบบไปต้องมาแก้ หลังจากนั้นต้องมาเอาออกซิลิโคนมันเป็นยังไงมันเน่าหรือมันยังไงครับ
โอ้มีทั้งซิลิโคนแตกรั่วหรือว่าฉีดซิลิโคนมาก็มีในกลุ่ม
อ่า อ๋อ
อืม
หน้าอกนะคะ ใช
แปลว่าไม่ได้มาตรฐานเลยต้องมาแก้
่ ใช่
แต่
เออ
ค่ะ
ของคุณหมอคือทำครั้งเดียวจบเลย
ทำครั้งเดียวจบมันถามว่าซิลิโคนเนี่ยมันอยู่ได้ตลอดอายุตลอดชีวิตเราแต่ว่ามันก็มีโอกาสเกิดปัญหาก็อาจจะต้องมีการกลับมาแก้
ครับ อ๋อครับ
อืม
ใช
แต่ว่าจริงๆถ้าบอกว่าค่นจะลงทุนทำครั้งหนึ่งนะครับคุณหมอที่นี่คือสตาร์ทราคาประมาณเท่าไหร่หรือแล้วแต่เคสครับ
แล้วแต่เคสค่ะ
แล้วแต่เคสเนาะ
อืมต้องคุยกัน
ใช่
แต่ทำก็คืออยู่ได้ประมาณ10
ก่อน
ปีเลย
เกินค่ะ
เกินด้วยโอ้
ใช่
อ๋อ
หลักที่ดีคือหนึ่งเลือกขนาดที่เหมาะสมเลือกสถาน
ครับ
อืม
ที่เลือกแพทย์แล้วก็เลือกเทคนิคการผ่าตัดที่เหมาะสมค่ะ
อืม
ต้องใช้เทคนิคด้วยนะครับไม่รู้ว่าคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลย
ใช่ ใช่
อืม
แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับเพราะว่านวัตกรรมตัวล่าสุดในเรื่องของการดึงหน้า
อือหือ
อายุรุ่นเราไม่ใช่เราเธอโอ้ยโยนละ
อืม
อันนี้จริง
แต่ฉันนะ
โยนละหนึ่ง
ค่ะ
แต่คิดว่าถ้าดูจากหน้าแล้วคุณหมอน่าจะดึงหน้าเขามากกว่า
เดี๋ยว
ต้องดึงเหรอ
เนาะ
เดี๋ยวนี้ 30ปลายๆมาดึงแล้ว
ครับ อุ้ยมันเอามาดึง
ใช่
ใช
แล้ว
ใช่เพราะอย่างเฟย์เห็นไหมหย่อนไปขนาดนี้แล้วอ่ะ
่
เริ่มแล้วหนึ่งโอเคอาจจะบอกคุณหมอ
อืม
อือหือ
ด้วยคุณหมอวิเคราะห์ยังไงว่าคนเลเวลนี้ย้อยขนาดนี้ถึงเริ่มดึงหน้าได้วิเคราะห์จากตรงไหนครับ
เราก็ประเมินที่ปัญหาของคนไข้เป็นหลักเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าปัญหาผิวหน้าหย่อนคล้อยมีการตกของไขมันหรือว่า
อ่า
เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจก็สามารถเข้ามาแก้ไขได้
อ่า
โดยส่วนใหญ่กลุ่มคนไข้พวกนี้ค่ะเขาผ่านนวัตกรรมมาหมดแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ อ่า
อืม
มันยังไม่ตอบโจทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นเล
เขายังไม่สบายใจเห็นหน้ากระจกแล้วไม่ชอบ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ต
อ่า
ครับ
่างๆไม่ได้หมายความว่ากลุ่มเลเซอร์ไม่เห็นผลนะคะแต่มันก็ไปตามอายุนะคะ
ครับ อ่า
มัน
อ่า
แรงโน้มถ่วง
ก็จะถึงจุดหนึ่งแล้วก็ณปัจจุบันนะมี Endotine นะคะซึ่งปัจจุบันชอบแบบดูเป็นธรรมชาติสามารถใช้
อ่า
Endotine ยกคิ้วดึงหน้าแล้วก็ เปิดให้ตามันดูเป็นประกายได้
อื ม
อ๋อดูสดชื่นขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่น่าหรอกคนทำกันเยอะเลยช่วงนี้คุณหมอแต่อย่างที่บอกเลยเราบางทีเราเลื่อน
ใช่
Facebook บางที่เขาดึงแบบตึงมากๆเลย
อือหือ
แล้วเขาบอกว่าทำไปก่อนตึงเดี๋ยวหย่อนเองแปลว่าอะไรคุณหมอ
จริงๆหลักของการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยเราจะต้อง over ไว้นิดนึงค่ะเพราะว่าเรา
อ่า
อ่า
รู้อยู่แล้วว่าอีกสักพักนึงมันจะค่อยๆ drop ลงนะคะ
อ๋
ครับ
แต่ว่า
อ
หลักที่สำคัญก็คือต้องประเมินเป็นเคส by เคสแล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องแก้ปัญหาของคนไข้ให้ครบ
อ่า
อ๋อ
ใช่
โดยเฉพาะที่นี่เขาตอบโจทย์มากๆเพราะว่าอย่างสมมติว่าคุณหมอคือลูกค้าชาวต่างชาติมาบินทำที่นี่เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่มาทำก็คือ
ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศอะไรอะคะคุณหมอที่เข้า
อ่า
ที่มาทำ
มาของเรา
หนึ่งมีตั้งแต่โซน ตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ก็โซนอเมริกาก็มีค่ะ
อา
อ๋อ
ลูกค้า
ใช
หลากหลายเลยนะ
เยอะนะ
่
ปากต่อปากเขาบอกว่าทำ
อืมใช่
อเมริกาออสเตรเลียใช่
เยอะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
ที่นี่ก็คือสาวสองก็มาทำเยอะเหมือนกันด้วย
แต่ฉันน่าจะบอกว่านอกจากแบบว่าจะคุยเรื่องคลินิกอะเราอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณหมอให้
ใช่
อ่า
มากกว่านี้เพราะว่า
อืม
คือฟังแล้วแบบว่าอยากจะเชิญคุณหมอมาแบบอีกหลายๆเทปเพื่อแบบว่า ช่วงนี้เรื่องเกี่ยวกับศัลยกรรม
ช่วงนี้ อ่า
skin หรืออะไรก็ช่างเนี่ย
ค่ะอืม
มันมาไวเราอยากแบบถามเจาะเป็นแบบเป็นครั้งครั้งครั้งอะว่าสมมติรอบนี้เราอยากจะรู้เรื่องการทำนมรอบนี้อยากแบบอยากให้คุณหมอเออ
อ่า เราอยากเจาะลึกอยากให้รู้ทุกเรื่องราวก็คือ่ใครที่สนใจเกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่งทุกแบบเลยนะหรือว่ามีวิธีที่จะไปทำในอนาคต
ใช เออ
ก็ติดตามช่วงนี้ไว้เดี๋ยวเราจะชวนคุณหมอมาเรื่อยๆเลย
ใช่คุณหมอสามารถปรึกษาได้หรือว่าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถ
ใช่
inbox มาทิ้งไว้ให้เราได้คุยกับคุณหมอได้แล้วก็
ได้
อย่างตอนเนี้ยที่อยากรู้อย่างหนึงก็คือของคุณหมอเห็นแบบเขาเรียกนะมันจะมีการอัปเดตของแพทย์อะค่ะในอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็จริงๆค่ะถ้าก็จะฝากไว้ว่าสมมติว่าเราเข้าโซเชียลมีเดียมันมีบางทีมีแพทย์ออกมาพูดอะไรต่างๆมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งอย่าลืมเช็คนะคะว่าคุณหมอท่านนั้นเป็นคุณหมอจริงๆ
อืม อ่า
อันที่สองมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่3เช็คในเรื่องของสถานประกอบการด้วยว่าได้รับมาตรฐานจาก
อืม
อย.หรือเปล่านะคะอันนี้สำคัญนะคะ
อ่า สำคัญจริงอ่ะ
ใช
แต่สำหรับใครที่ร้อนใจอยากจะฮอตไลน์หาคุณหมอเดี๋ยวขึ้นหน้าจอไว้ให้นะฮะเพราะว่า
่
อ่า
สามารถที่จะไป consult ได้เลยเพราะที่นี่เขาเปิด in case ที่แบบว่าเรียกสายด่วนแล้วโทรได้เลยอยากปรึกษาอะไรโทรได้เลยอ่ะขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับกับ
มีทั้งฮอตไลน์มีทั้ง
The SIB Plastic Surgery นะครับ
ไลน์นะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าตั้งแต่หัวจดเท้าปรึกษาได้หมดเลยแล้วคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีแพทย์ที่จะผู้เชี่ยวชาญที่รองรับด้านตรงส่วนนี้ด้วย
อืม
นะไว้คอยบริการก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าอยากสวยอยากหน้าใสหน้าเด้งอย่างคาคิโนะนะคะคาคิโนะบอกความรักก็ได้ว่าปีนี้ก็49แล้วนะคะหน้าก็ยังแบบเหมือน19อ่ะคุณหมอเลยค่ะต้องขอขอบคุณจริงๆนะ
เออ อ่า
ได้ค่ะ
คะที่ทำให้เราหน้าใสแบบนี้ได้
อือหือ
ได้
อืม
แล้วเดี๋ยวขอฝากกับ The SIB Plastic Surgery ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันต่อไปในช่วงของรายการช่วงต่อไปอีกทีนึงครับ